โควิด -19 เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราปีที่แล้วนับถึงวันนี้ก็ประมาณ 1 ปีกับ 6 เดือน ภายใต้ความรับผิดชอบของท่านพลเอกประยุทธ์และรัฐบาล ที่ผมห่วงใยต่อนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือการใช้มาตรการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 28 มิถุนาปิดร้านอาหารล็อกดาวน์ปิดแคมป์คนงาน การดำเนินการอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดครับ แต่การบอกล่วงหน้าที่จะให้ร้านอาหารใน 10 จังหวัดที่มีประมาณ 700,000 ร้านค้า ซึ่งทำมาค้าขายยากอยู่แล้วต้องขาดทุน และมีผลกระทบไปถึงเกษตรกร มีผลกระทบไปถึงแม่ค้าในตลาดนัด มีผลกระทบไปถึงความเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เรือประมง ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ รองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่าก็เยียวยาแล้วไง ไอ้นั่นเป็นเรื่องของการเอาเงินจากราชการ แต่พี่น้องประชาชนเขาต้องการที่จะทำมาหากิน โดยที่ไม่ต้องการเบียดเบียนเงินงบประมาณของทางราชการ ท่านจะต้องเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมาย ท่านจะต้องเด็ดขาดในเรื่องของการจัดหาจัดซื้อวัคซีน ท่านจะต้องเด็ดขาดในการกระจายวัคซีนโดยรับฟังจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลตำบล และข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน นายกลุงตู่จะปฏิเสธว่าไม่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านไม่ได้ ก้าวต่อไปของนายกลุงตู่ท่ามกลางวิกฤตโควิด ท่านจะอยู่หรือไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยในรายการอภิปรายนอกสภาในช่วงที่ผมต้องถูกพักการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเกิดจากถูกศาลพิพากษาจำคุกและประกันตัวไม่ได้อยู่2 วันเต็มๆคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผมก็ยื่นแก้คำกล่าวหาไปตั้งแต่ 22 เมษายนที่แล้วยังรอเวลาอยู่ว่าเมื่อไหร่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแต่ในระหว่างที่ตกงานภารกิจของการเป็นปากเป็นเสียงในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมก็หยุดไม่ได้จึงขอทำหน้าที่อภิปรายนอกสภาท่านผู้ชมครับสิ่งที่น่าติดตามเหตุการณ์ที่น่าสนใจอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนั่นคือการแพร่ระบาดของโควิด -19 บัดนี้คนไทยเราป่วยจากการติดโควิด -19 ไปแล้ว 250,000 กว่าเสียชีวิตไปแล้ว 2,000 กว่าคนถ้าจะคิดตัวเลขในโลกปรากฏว่าคนติดเชื้อโควิดไปแล้ว180 กว่าล้านสูญเสียชีวิตไปแล้ว 4 ล้านคนโควิด -19 เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราปีที่แล้วนับถึงวันนี้ก็ประมาณ 1 ปีกับ 6 เดือนภายใต้ความรับผิดชอบของท่านพลเอกประยุทธ์และรัฐบาล ปัญหาที่ผมตั้งขึ้นมาวันนี้ว่าก้าวต่อไปของนายกลุงตู่ท่ามกลางวิกฤตโควิดท่านจะอยู่หรือไปตัวเลขทางวิทยาศาสตร์จากการสำรวจของสถาบันนิด้าบอกว่าตัวเลขความนิยมของนายกลุงตู่ตั้งแต่ปี 57 ซึ่งมีอยู่ประมาณ 70% สำรวจเมื่อเดือนธันวาปี 63 ท่านได้รับความนิยมอยู่ที่ 30% มีนาคม 64 ท่านได้รับความนิยมอยู่ที่ 28% ถึงมิถุนาปรากฏว่าตัวเลขลดลงเหลือ 19% 19% นี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อไปดูรายละเอียดของพี่น้องประชาชนจาก 60 กว่าล้านที่ยังคงนิยมชมชอบนายกลุงตู่นั่นคือคนกันเองชอบความจริงจังในการทำหน้าที่ความซื่อสัตย์สุจริตแต่คนที่เป็นกลางผมชักไม่แน่ใจจึงต้องตั้งข้อสังเกตว่าคนที่เป็นกลางน่าจะลังเลจึงลดความชื่นชอบชื่นชมที่อยากจะให้เป็นนายกต่อหรือไม่ซึ่งจากการสำรวจณเดือนมิถุนายนนี้ถามว่าผมเป็นคนที่รักนับถือนายกลุงตู่ไหมรักนับถือและชอบและเป็นคนกันเองผมลงมติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของการยกร่างในขณะที่นายกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นหัวหน้าคสช.และผมก็เป็นคนที่รณรงค์ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงยกมือเห็นชอบให้นายกลุงตู่ได้เป็นนายกต่อรอบที่2แต่ในฐานะคนกันเองรักกันมีอะไรที่บอกได้ต้องบอกมีอะไรที่ติงได้ต้องติงจากการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผมมั่นใจว่าทำให้ท่านต้องถูกลดความเชื่อถือความนิยมลงมาเหลือ 19% อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราเห็นได้ชัดนั่นก็คืออาการแพร่ระบาด3ครั้งในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคมที่สนามมวยแห่งหนึ่งของปี 63 หลังจากนั้นแพร่ระบาดครั้งที่2เป็นครั้งใหญ่ก็คือสถานที่อโคจรนั่นคือบ่อนการพนันแถวจังหวัดทางภาคตะวันออกและบริเวณจังหวัดในภาคกลางคือสมุทรสาครที่มีการนำแรงงานไม่ถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาแพร่ระบาดอย่างหนักความรับผิดชอบของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยกระทรวงแรงงานหรือนายกรัฐมนตรีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับจุดหรือปัญหาที่เกิดเนี่ยหนีไม่พ้นครับนายกลุงตู่จะปฏิเสธว่าไม่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านไม่ได้ระบาดครั้งที่3คือในสถานที่ที่อโคจรเช่นกันนั่นคือบริเวณทองหล่อทั้ง3ครั้งนี้ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบต่อการประกอบอาชีพต่อการเจ็บไข้ได้ป่วยและไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติธรรมดาได้แรกๆเราก็ชื่นชมต่างชาติก็ชื่นชมว่าเราแก้ไขปัญหาได้แต่มาณวันที่ผมกำลังบันทึกรายการเนี่ยปรากฏว่าพี่น้องประชาชนตาย50กว่าคนได้รับเชื้อนี้อีกประมาณ 4-5 พันสิ่งที่ผมตั้งคำถามเอาไว้ว่าก้าวต่อไปของนายกลุงตู่จะก้าวต่อไปได้หรือไม่ก้าวต่อไปอย่างเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความชื่นชม 70% เหมือนในอดีตเมื่อปี 57 58 59 ได้หรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนี้คือจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสบคขึ้นมาที่เอาเลขาสมช.นั่นคือพลเอกณัฐพลนาควานิชมาเป็นประธานในการทำหน้าที่แต่นายกก็ยังคงควบคุมส่วนราชการอื่นรัฐมนตรีคนอื่นเป็นเพียงคณะกรรมการแม้จะเอาหมอมาด้วยแต่ปรากฏว่าฝ่ายความมั่นคงยังอยู่เหนือฝ่ายสาธารณสุขการบาดเจ็บการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเนี่ยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญต้องเป็นหมอหรือกระทรวงสาธารณสุขแต่เมื่อเอา หน่วยทหารหน่วยความมั่นคงมาทำหน้าที่มีคนถามว่าผิดขวาผิดตัวหรือเปล่าดังนั้นการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาคนก็สงสัยการสงสัยเรื่องแรกนั่นคือทำไมฝ่ายความมั่นคงปล่อยให้สถานที่ที่เป็นอบายมุขเช่นบ่อนการพนันหรือการทำผิดกฎหมายที่ส่อทุจริตเช่นการนำเข้าแรงงานเถื่อนหรือการเปิดสถานบริการเริงรมย์ที่ซอยทองหล่อกลุ่มเหล่านี้ข้าราชการที่รับผิดชอบสบคในฐานะประธานหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกระทรวงแรงงานหรือกระทรวงมหาดไทยเอาคนที่กระทำผิดมาลงโทษยังไม่เห็นเป็นประจักษ์พูดง่ายๆว่ายังไม่ทันใจของพี่น้องประชาชนที่อยากเห็นคนทำผิดมาถูกลงโทษเรื่องที่สองที่ผมห่วงใยต่อนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือการใช้มาตรการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 28 มิถุนาปิดร้านอาหารล็อกดาวน์ปิดแคมป์คนงานการดำเนินการอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดครับแต่การบอกล่วงหน้าที่จะให้ร้านอาหารใน 10 จังหวัดที่มีประมาณ 700,000 ร้านค้าซึ่งทำมาค้าขายยากอยู่แล้วต้องขาดทุนอันเกิดจากการสต็อกวัตถุดิบและมีผลกระทบไปถึงเกษตรกรมีผลกระทบไปถึงแม่ค้าในตลาดนัดมีผลกระทบไปถึงฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เรือประมงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้รองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่าก็เยียวยาแล้วไงไอ้นั่นเป็นเรื่องของการเอาเงินจากราชการแต่พี่น้องประชาชนเขาต้องการที่จะทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องการเบียดเบียนเงินงบประมาณของทางราชการ ดังนั้นการล็อกดาวน์แต่ละครั้งหรือการออกมาตรการแต่ละครั้งอยากให้แต่ละส่วนของจังหวัดนั้นๆพื้นที่นั้นๆมีส่วนเกี่ยวข้องโดยมอบอำนาจจากส่วนกลางไปยังจังหวัดต่างๆไปยังท้องถิ่นต่างๆที่จะตัดสินใจให้สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาและพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมีการตัดสินใจด้วยกันจะทำให้การแก้ไขปัญหาถูกจุดแต่เรื่องนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับข้อสงสัยในเรื่องของการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลครับการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลเนี่ยโควิด -19 แพร่ระบาดมาแล้ว1 ปีกับ 6 เดือนคนได้รับเชื้อไปแล้ว 200,000 กว่าล้มตายไปแล้ว 2,000 กว่าสิ่งที่จะเป็นตัวแก้ไขปัญหาทำให้พี่น้องประชาชนไม่ติดโรคโควิดนั่นคือการจัดหาวัคซีนฉีดให้พี่น้องประชาชนก่อนหน้านี้พี่น้องประชาชนอาจจะเกรงอาจจะกลัวว่าเมื่อรับวัคซีนฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมีผลต่อเนื่องต่อร่างกายไหมแต่บัดนี้พี่น้องประชาชนได้เห็นตัวแบบได้เห็นงานวิจัยได้เห็นความน่าเชื่อถือว่าการฉีดวัคซีนสามารถป้องกันไม่ให้เขารับเชื้อโควิด -19 และอาจจะทำให้เขาปลอดภัยได้เข้าคิวแย่งกันในการที่จะรับวัคซีนแต่ประเด็นปัญหามีอยู่ว่า 1. พี่น้องประชาชนฝากถามผมว่าการจัดหาวัคซีนที่ยากเย็นแสนเข็ญนั้นมีการเรียกหัวคิวหรือไม่ท่านนายกนี่ประชาชนฝากถามนะครับเรื่องที่2การเปิดโอกาสให้เอกชนได้มีโอกาสนำเข้าซึ่งวัคซีนภายใต้อย.กำกับเนี่ยถามว่าทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาแน่นอนจากความน่าเชื่อถือว่าพี่น้องประชาชนคิดอะไรจนถึงท่านนายกและบุคคลที่เกี่ยวข้องจนกระทั่งปรากฏว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกาศในราชกิจจานุเบกษา นำเข้าวัคซีนมาล้านโดสและเพิ่งออกหนังสือเตือนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาดังนั้นรัฐบาลพึงรับฟังแนวทางของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับว่าท่านหวังดีท่านต้องการเห็นพี่น้องประชาชนปลอดภัยในฐานะที่ผมเป็นคนกันเองกับท่านนายกสิ่งแรกท่านจะต้องกระจายในเรื่องของการจัดซื้อจัดหาวัคซีนออกไปยังท้องถิ่นทุกๆท้องถิ่นและที่สำคัญก็คือรพ.สต.หรือโรงพยาบาลตำบลมีอยู่ประมาณ 8-9 พันแห่งรพ.สต.จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจปฏิบัติการไม่ใช่ให้ส่วนกลางที่อยู่ข้างบนมีอำนาจก็สั่งการลงมาอย่างนี้ไม่ได้ข้อเสนอแนะอีกต่อไปก็คือมีเงินเท่าไหร่มีแน่นอนได้รับเงินกู้มาเยอะแยะตัดแผนงานโครงการไปเยอะแยะในการรีบจัดหาจัดซื้อวัคซีนเสียให้เพียงพอและก็ประกาศไปเลยว่ามาตรการในการกระจายวัคซีนนั้น เริ่มต้นที่เฉลี่ยยังไงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่60กว่าล้านจะได้รับความเป็นธรรมและมีความหวังว่าเมื่อถึงเวลาจะได้ฉีด 2 ถ้าจะ top up จุดที่เป็นพื้นที่สีแดงเมืองที่เป็นท่องเที่ยวเมืองพิเศษเมืองชายแดนควรจะทำยังไงบอกเข้าไปบอกตรงๆแถลงตรงๆอย่าอ้ำอึ้งสุดท้ายด่านชายแดนที่เป็นประตูไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ภาคตะวันตกที่มีกระบวนการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาหรือนำเข้านำออกคนไปทำบ่อนการพนัน หรือไปทำธุรกิจอะไรที่เสียค่าใช้จ่ายประมาณหัวละ 5,000 ถึง 10,000 จับมาดำเนินคดีให้เด็ดขาดเหมือนอย่างที่กองกำกับการ2กองปราบดำเนินการจับกุมเมื่อไม่กี่วันมานี้ยกตัวอย่างนั้นคือเช่นกระบวนการของเจนางและบุคคลอื่นๆที่จับมาได้ประมาณ200คดีมีผู้กระทำความผิดไม่ต่ำกว่า500คนและยังมีกระบวนการใหญ่ๆอีกสรุปสุดท้ายท่านจะต้องเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายท่านจะต้องเด็ดขาดในเรื่องของการจัดหาจัดซื้อวัคซีนท่านจะต้องเด็ดขาดในการกระจายวัคซีนโดยรับฟังจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลตำบลและข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน อย่าให้สสในแต่ละจังหวัดออกมาเรียกร้องเหมือนอย่างสงขลาเราออกมาเรียกร้อง8คนขอให้รัฐบาลกระจายวัคซีนลงไปที่จังหวัดสงขลา 70% นั่นคือประมาณ1 ล้านโดสการเรียกร้องเช่นนี้เป็นสิทธิของพวกผมที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าไม่ให้เราออกมาเรียกร้องรัฐบาลต้องให้ความมั่นใจว่าเวลานั้นวันที่เท่านั้นเดือนนั้นจะได้รับวัคซีนจำนวนเท่านั้นเท่าเทียมกันและจะ top up อย่างไรก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องตัดสินใจและดำเนินการดังนั้นผมยังอยากเชียร์นายกลุงตู่นะครับก้าวต่อไปของนายกลุงตู่ท่ามกลางวิกฤตโควิดจะอยู่หรือจะไปลองฟังข้อเสนอแนะของผมด้วยความหวังดีในฐานะคนกันเองครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ